คิดถึงสมาร์ทโฟนที่เบาเหมือนอากาศ แต่มาพร้อมฟีเจอร์สุดล้ำเหมือน iPhone รุ่นท็อป นี่คือความฝันที่ Apple อาจทำให้เป็นจริงกับ iPhone Air แต่เดี๋ยวก่อนคุณอาจสงสัยว่าทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ มาดูรายละเอียดข่าวล่าสุดจาก themobilecenter.com กันครับวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากสำหรับแฟนๆ Apple เพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสมาร์ทโฟนยุคใหม่ที่ทุกคนรอคอย Apple กำลังพัฒนา iPhone Air ซึ่งคาดว่าจะเป็นรุ่นที่เน้นความบางและน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากรายงานจาก TD เขาที่บอกว่าการผลิต iPhone Air คงที่และพร้อมสำหรับปี 2025 ลิงก์ https://www.themobilecenter.com/content/iphone-air-production-stable-td-เข้าอัน-2025.asp นอกจากนี้ทาง Digital Chat Station ยังวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าอุปกรณ์นี้จะเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจในตลาดมือถือระดับกลาง และอาจเปลี่ยนแปลงการตลาดของ Apple ไปเลยทีเดียว เพราะมันจะไม่ใช่แค่โทรศัพท์แต่เป็นเครื่องมือที่ฉลาด มากขึ้นด้วยหน้าจอ Super Retina XD ขนาด 6.5 นิ้ว ที่มีความละเอียดสูง Face ID ที่ปลอดภัย และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ทำให้การใช้งานเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากขึ้น ลองนึกภาพดูสิถ้าคุณเป็นมือใหม่ ที่ยังไม่ชินกับเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน การที่ iPhone Air มีเลนส์ Ultra WIDE ความละเอียดสูงถึง 48 MP และเลนส์หลัก 48 MP ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพของคุณดูเป็นมืออาชีพได้ง่ายๆ มันเหมือนกับมีกล้องดีเซลขนาดเล็กติดตัวเสมอ Apple อาจเรียกมันว่า ระบบกล้องระดับมืออาชีพ ซึ่งจะช่วยซูมภาพได้ถึง 2 เท่า โดยไม่สูญเสียคุณภาพ และยังมีโหมดถ่ายวิดีโอที่ลื่นไหลราบรื่นด้วย ด้านอื่นๆ ก็มีข่าวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน Apple อาจผสานเทคโนโลยีจาก iPhone 17 เข้ามาเช่น การรองรับ Spatial Video ที่ทำให้วิดีโอของคุณมีมิติเหมือนจริง หรือแม้กระทั่งฟีเจอร์อื่น ๆ ที่ช่วยให้ iPhone Air กลายเป็นอุปกรณ์ที่ล้ำหน้ากว่าที่คิดโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าว GSM Arena Link https://www.gsmarena.com/iPhone successor token second camera new 70181.php ซึ่งบอกว่ารุ่นต่อไปของ iPhone Air จะมีกล้องตัวที่ 2 เพิ่มขึ้นด้วย และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม แต่จริง ๆ แล้ว การที่ Apple เปิดตัว iPhone Air อาจสร้างความแตกต่าง ในตลาด เพราะมันอาจไม่ใช่แค่โทรศัพท์ราคาประหยัดแต่เป็นเครื่องที่ดึงดูด ผู้ใช้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ และน้ำหนักเบาแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่มันน่ากลืนไม่ลงสำหรับบางคน คุณคิดว่า Apple ควรเน้น iPhone Air มากกว่าการอัปเดตรุ่น Pro หรอ หรือว่า iPhone Air อาจกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ Android ในตลาดราคาประหยัดแต่ก็เสี่ยงที่จะถูกวิจารณ์ว่ามันจืดชืด เกินไปมาคุยกันดูครับ ในที่สุดข่าวนี้มาจากวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 และเกี่ยวข้องกับแท็กต่างๆ เช่น การพัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบมือถือ และข่าวล่าสุดจากวันที่ 5 พฤศจิกายน 2025 3 พฤศจิกายน 2025 2 ครั้ง และ 29 ตุลาคม 2025 2 ครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าข่าวนี้ถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่า iPhone Air จะประสบความสำเร็จหรือไม่ มันจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราเชียร์ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดตัวนี้